อ่ะอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้มาจาก Cat Dump นะฮะ ก็บอกว่าใกล้การเลือกตั้งเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ ก็มีแคมเปญที่ชื่อว่า The Watcher
ค่ะ
นะครับ จัดทำขึ้นโดยสมาคมสื่อมวลชนนำโดยไทยรัฐเนชั่นช่อง 3 ช่อง 7 The Standard และสื่อหลักของประเทศอีกกว่า 30 เจ้านะครับ ร่วมกับสมาคมอบตอบจ สมาคมฟินเทค สมาคม Metaverse และอีกหลายสมาคมเลยนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มาสนับสนุนอาสาสมัคร 100,000 คน ประจำทุกหน่วยเลือกตั้งรายงานผลคะแนนแบบเรียลไทม์และพาดหัวว่ากกตไม่ทำเราทำเอง
อืม เพราะกกตเขาไม่ได้มีการแบบว่าคะแนนแบบเรียลไทม์
ปวดแทนนะฮะ
ค่ะ
ก็ นะครับทั้งหมดรับอาสา 100,000 คนมาช่วยกันจับตานับคะแนน
ค่ะ
ในระบบการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์เพราะว่ากกตออกมาบอกว่าเขาไม่นับคะแนนแบบเรียลไทม์นะเพราะไม่มีงบ
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้งบ
จริงคือบางเรื่องมันคือวิธีการใช้ตังค์อะเนาะเรื่องง่ายๆนะคะแต่ว่าก็ต้องเป็นไปตามนี้ค่ะเพราะว่าเขาก็ยืนยันว่าเช่นนี้
จริงๆ ครับ การเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด
ค่ะ
95,000 หน่วย นะครับเขาขออาสาสมัคร 100,000 คนนะครับ
ตอนพี่อ้อยเรียนพี่อ้อยเคยไปรับจ็อบนับคะแนนตรงข้างหน้าด้วยแหละ
ผ่าน
<laughs> คือรายงานคะแนนค่ะคือมันเป็นความจำเป็นเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดและโดยเฉพาะปีนี้ด้วยนะ พี่ว่าปีนี้มีความ ใกล้เคียงและมีความต่างกันในความคิดเห็นค่อนข้างชัดเจนคือไม่ค่อยมีคะแนนนอนมาโดยส่วนใหญ่
ครับ
มีทั้งส่วนนี้มีทั้งส่วนนี้นะคะเพราะฉะนั้นคะแนนในการรายงานแบบเรียลไทม์ทุกคนกำลังเฝ้าจับตามองว่าเฮ้ยขนาดไหนยังไงบ้าง
ครับใครสนใจนะฮะลอง search คำว่า The Watcher เฝ้าคูหาจับตานับคะแนนนะครับแล้วก็สามารถ สมัครเข้าไปเป็นอาสาสมัครได้นะครับลองดูกันละกัน
อืม ค่ะ
Green Morning Show.